อ่าอันนี้ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ป สาม นะคะ คุณครูก็ได้อัดคลิปในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสิ่งมีชีวิตไปแล้วเนาะ คือของสัตว์ไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดในหนังสือกันค่ะ อ่า จากที่เราเรียนเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ อันนี้จะอยู่ในที่หน้า สามสิบเก้า นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตสัตว์นะคะ ที่มันหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้คุณครูอัดไปแล้ว เราก็จะมาทำอันนี้กัน อ่า อย่างอันนี้เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมลองทำดูในหน้า สามสิบเก้า มีเขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่ภาพสัตว์ตัวเต็มวัยกับไข่หรือตัวอ่อนของสัตว์ให้ถูกต้อง ก็คือเขาให้จับคู่นะคะ ตัวอ่อนกับตัวเต็มวัย อันแรกเนี่ยจะเป็นเหมือนไข่ไก่ อันนี้เป็นเหมือนตัวหนอนนะคะ อ่า อันนี้เหมือนเป็นคล้ายๆกับไข่ อันนี้นี่ให้ชัดเจนนะคะ ลูกอ๊อดนั่นเอง เราก็จับโยงเช่นไข่เนี่ย มันก็พอตัวเต็มวัยเนี่ย มันก็จะเป็นไข่ อ่า แบบนี้นะคะ ข้ออื่นๆก็ทำเช่นกัน อันนี้ครูทำให้เป็นตัวอย่าง นักเรียนก็ฝึกทำนะคะ ให้หน้านี้ ต่อไปในหน้าที่ สี่สิบหก หน้า สี่สิบหก เนี่ย คุณครูก็จะเป็นการในเรื่องของแบบฝึกหัดที่สองนะคะ ดูภาพแล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้อง ภาพเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ภาพด้วยกัน ซึ่งมันก็จะมีทั้งตัวที่เป็นไข่แบบนี้ ตัวเต็มวัยบ้าง ตัวอ่อนบ้าง แบบนี้ ลูกน้ำอะไรแบบเนี้ย เขาถามว่าจากภาพเนี่ยมีสัตว์อะไรบ้าง อ่า จากภาพเนี่ยมีสัตว์อะไรบ้าง มันเยอะไง มันทำให้เราดูสับสน แต่ความจริงแล้วมันง่ายมากนะคะว่าสัตว์ในภาพเนี่ยมีอะไรบ้าง เราลองดูสิ อ่า สัตว์ในภาพที่เราเห็นเนี่ย อันแรกนี่ เราก็ดูที่ตัวเต็มวัยนะคะว่ามันมียุง เราก็เขียนว่ายุง ตัวเต็มวัยมีอะไรอีก มียุง นี่เห็นไหม มีสุนัข มีกบ มีปีเตอร์ <laughs> แมงสาบนะคะ แมลงสาบ หมดยัง อันนี้ไปแล้ว ไปแล้ว ตัวเต็มวัยกบสี่อย่าง มีอะไรอีกไหม ไม่มีนะคะ ต่อไปข้อสองเนี่ย เขาก็ถามว่านำหมายเลขในภาพของวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ย แต่ละชนิดเติมลงในช่องว่าง ก็คือให้เอาหมายเลขตรงนี้นะคะ ที่มี สิบสอง หมายเลขเนี่ย มาตอบในข้อนี้มาเติมลง อ่า คุณครูจะทำเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ อ่า วัฏจักรชีวิตของคุณครูเลือกยุงแล้วกัน อ่า ยุง คุณครูก็เขียนว่า ยุง อ่า วัฏจักรชีวิตของยุงมีอะไรบ้าง ในหนังสือมีนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองสามารถเปิดย้อนกลับไปดูได้ อ่า ยุงเนี่ยเขาออกลูกเป็นไข่ เราก็มาดู เอ๊ะ อันไหนที่จะเป็นไข่ของยุงได้บ้าง อ่า อันนี้เหมือนไข่ของยุง เพราะอันนี้เป็นลูกน้ำ ก็จะต่อมา อันนี้เนี่ยเป็นไข่กบแน่นอน อันนี้จะเป็นไข่ของแมลงสาบ ดังนั้น รูปที่หนึ่งเราก็บอก เราก็นำหมายเลขหนึ่งมาเติมนี่ค่ะ ออกลูกเป็นไข่เนี่ย ยุงเนี่ยมีทั้งหมดกี่ระยะคะ อ่า ยุงมีทั้งหมดกี่ระยะ สามารถที่จะเปิดไปในหน้าที่ สี่สิบสาม สี่สิบสอง ได้นะคะ ยุงเนี่ยออกลูกเป็นไข่นะคะ มีทั้งหมด สี่ ระยะด้วยกัน ระยะแรกก็คือไข่ ระยะที่สองก็คือ ลูกน้ำ ลูกน้ำอยู่ไหนนะ นี่ไง แปด ลูกน้ำ พอลูกน้ำเสร็จก็จะเป็นตัวโม่ง ตัวนี้ก็คือ สิบสอง สิบสอง เสร็จแล้วก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัยก็คือหมายเลขสาม นี่เสร็จแล้วค่ะ อันอื่นเนี่ยนักเรียนก็เอาสุนัขนะคะ แล้วน้องนักเรียนก็ดูพิจารณาว่าสุนัขเนี่ยออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่ อ่า อย่างเช่นนะครูแถมให้ สุนัข ออกลูกเป็นตัวนะคะ แน่นอนเขามีเป็นตัวเนี่ยมีแค่สองระยะด้วยกัน นั่นก็คือตัวอ่อนและตัวเต็มวัยนั่นเองเอ้ย ครูเขียนผิด อ่า ต่อไปก็จะเป็นแบบ ต่อไปก็จะเป็นสุนัขใช่ไหมคะ เราก็คิดก่อนว่าสุนัขเนี่ยเขามีกี่ระยะ อ่า คิดก่อนว่าเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่คะสุนัข ออกลูกเป็นตัว ลูกออกลูกเป็นตัวเนี่ยมีแค่แบบเดียวก็คือสองระยะ พอสองระยะปุ๊บเราก็มาดูซิว่าช่องไหนที่เป็นสองระยะก็คือช่องสุดท้ายใช่ไหมคะ เราก็เขียนคำว่าสุนัข มีแค่สองระยะนั่นก็คือตัวอ่อนหมายเลขห้า และตัวเต็มวัยอยู่ไหน นี่ตัวเต็มวัยหมายเลขเก้า เราก็เขียนลงไปแบบนี้ค่ะ อ่า อันต่อไป สมมติว่าเราทำกบใช่ไหม เราก็คิดก่อนค่ะว่ากบเนี่ยออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัว ถ้าออกลูกเป็นไข่มีทั้งหมดสองแบบก็คือสามระยะกับสี่ระยะ เราสามารถเปิดในหนังสือได้ แต่ถ้าออกลูกเป็นตัวมีแค่สองระยะ อ่า แล้วก็มาเติมใส่ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกทำมา โอเค ต่อไป ตรงนี้อยู่ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด อ่า เราจบเรื่องนี้แล้วนะคะ เรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ เขาเนี่ยให้สรุปความรู้ หรือพูดง่ายๆ ถ้านักเรียนโตขึ้นเนี่ย เขาจะใช้คำว่า mind mapping นั่นเอง เพื่อเป็นการสรุปเนื้อหาทั้งหมดนั่นเอง อ่า อันนี้เราก็จะเขียนว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ใช่ไหม เขาชี้มาว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สอง ประเภทก็คือออกลูกเป็นไข่และออกลูกเป็นตัว อ่า ออกลูกเป็นไข่มีทั้งหมด สอง แบบที่คุณครูเคยอัดคลิปไปแล้วเนาะ ก็คือ สาม ระยะและ สี่ ระยะ ทีนี้เขาถามว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่มีวัฏจักรชีวิต สาม ระยะคือ อ่ะ เราก็ดูรูป เอ๊ะ รูปนี้มันเหมือนเป็นไก่นั่นเอง เราก็ตอบว่า ไก่ แบบนี้ โอเค ข้ออื่นๆยากไหมคะ เนี่ย อย่างเนี้ยเขาก็ถามต่อเหมือนกันว่าสี่ระยะเนี่ยเราก็ดูซิว่าวัฏจักรชีวิตนี้คือเป็นสัตว์อะไร เราก็เขียนลงไปในช่องว่างนะคะ ส่วนตรงนี้ออกลูกเป็นตัวมีแค่แบบเดียวก็คือ สอง ระยะนั่นก็คือแมวที่เป็นตัวอ่อนและแมวที่เป็นตัวเต็มวัย สัตว์ชนิดนี้ก็คือแมว อ่า ส่วนตัวนี้นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย อ่า ถ้าตอบได้เขียนลงไปในตรงนี้นะคะ ทีนี้เขามาถามต่อไปอีกว่าแนวทางการจัด อุ้ย แนวทางการ เอ่อ ดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ย ได้แก่อะไรบ้าง เราจะดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์ยังไง อ่า คุณครูคิดได้ว่า หนึ่ง ไม่ล่าสัตว์นั่นเอง ในคลิปมีนะไม่ล่าสัตว์หรือจับสัตว์น้ำ เห็นไหม เห็นอยู่ หรือจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่ เพราะถ้าเกิดมันไม่มีลูกมันก็จะไม่โตเป็นตัวเต็มวัยไงคะ ถ้าเกิดเราไปจับตอนนั้น สองอะไรไม่ตัดไม้ทำลายป่า ข้อที่สาม อะไรอีกนะ อนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ เพราะถ้าเกิดน้ำเน่าเสียเนี่ย สัตว์น้ำเนี่ยเขาก็จะตาย พอตายก็จะไม่มี ไม่ออกลูกนะคะ ก็จะไม่เกิดวัฏจักรชีวิตของสัตว์ นี่ อันที่สี่ หลีกเลี่ยง การก่อมลพิษ มลพิษทางอากาศ ห้า หลีกเลี่ยงการทำให้ดินเสื่อมสภาพ เพราะถ้าเกิดดินเสื่อมสภาพเนี่ย ส่วนใหญ่พืชเนาะ ก็ดินเนี่ยสามารถอยู่ได้ทั้งพืชเขาก็ต้องใช้ดิน สัตว์บางชนิดเนี่ยก็ต้องอาศัยดินนะคะ อย่างเช่นปลวกอย่างเงี้ย มันถ้าไม่มีดินที่มันเสื่อมสภาพเนี่ย ปลวกก็จะไม่เกิดนะคะ แล้วก็ทำให้วัฏจักรชีวิตของปลวกเนี่ยไม่มี สุดท้ายปลวกก็จะสูญพันธุ์ไปอีก หรือในกรณีที่พืชเนี่ยเขาใช้ดินในการเจริญเติบโตใช่ไหม ถ้าเกิดดินเสื่อมพืชก็ไม่เกิด สัตว์ที่ต้องกินพืชอย่างเงี้ยก็ตายไปเพราะว่าไม่มีอาหาร อันนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเอง อ่า สองข้อนี้ไปทำเองได้ไหม อ่า ไปเติมมานะคะ อ่า สรุปอีกครั้งนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์มีอยู่สองแบบก็คือที่ออกลูกเป็นไข่และก็ตัว ไข่เนี่ยจะมีทั้งหมดสองแบบก็คือสามระยะและก็สี่ระยะ แต่ถ้าเป็นตัวเนี่ยมีแค่ระยะเดียวอย่างเช่น สุนัขหรือแมวอย่างนี้ โอเค ข้อต่อไป เนื่องจากมันจะจบหน่วยแล้วเนาะ คุณครูก็จะพาทำ อ่า อันนี้เขาถามอะไร ในหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ เขาเป็นกิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดนะคะ ประจำเรื่องที่สองนะก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ในข้อหนึ่งเนี่ย เขาให้สังเกตแล้วก็เปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของสัตว์ของปลวกกับผีเสื้อนะคะ แล้วตอบคำถาม อ่า มาดูว่าเขาตอบคำถามเขาถามอะไรเราบ้าง อ่า วัฏจักรชีวิตข้อหนึ่งนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ทั้งสองชนิดมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร อ่า เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ นักเรียนคิดว่าเหมือนหรือแตกต่าง อ่า คุณครูเห็นว่าทั้งสัตว์สองชนิดเนี่ย เรามาดูก่อนว่าสัตว์สองชนิดเนี่ยออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัว เราจะได้วิเคราะห์ได้ไงคะว่าเหมือนหรือต่างกันตรงไหนบ้าง อย่างเช่นปลวกออกลูกเป็นไข่ อ่า ออกลูกเป็นไข่นะ ผีเสื้อก็ออกลูกเป็นไข่ ดังนั้นเขา เขาอะไร เขาอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นสัตว์ออกลูกเป็นไข่นั่นเอง เราก็เขียนว่าสัตว์สองชนิดนี้ออกลูกเป็นไข่เหมือนกัน และอะไรที่ต่างกัน เรามาดูก่อน สัตว์แน่นอนสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่มีทั้งหมดกี่ระยะ มีกี่แบบคะ ก็คือ สอง แบบคือ สาม ระยะและ สี่ ระยะ อ่า ปลวกเนี่ยมีกี่ระยะคะ ออกลูกเป็นไข่ จากนั้นเป็นตัวอ่อนและเป็นตัวเต็มวัย อันนี้คือ สาม ระยะ ส่วนตัวนี้มีกี่ระยะคะ ออกลูกเป็นไข่จากนั้นพัฒนาเป็นตัวอ่อนและเป็นดักแด้และเป็นตัวเต็มวัย อันนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ผีเสื้อมีสี่ระยะ ปลวกมีสามระยะ อ่า แตกต่างกันหรือยัง แตกต่างกันนะคะ ตัวนี้เราก็บอกว่า อันนี้เราเขียนไปแล้วใช่ไหมว่าสัตว์สองชนิดนี้ออกลูกเป็นไข่เหมือนกัน และ อ่า ใช้คำว่าแต่นะคะ แต่ วัฏจักร ชีวิตไม่เหมือนกัน เราก็ต้องให้เหตุผลด้วยนะคะว่าไม่เหมือนกันอย่างไร โดยนะคะ เราจะใช้คำว่าโดย โดยปลวก มี วัฏ จักร ชีวิต สามระยะ และ ผีเสื้อ มี วัฏ จักร ชีวิต สี่ระยะ อ่า เสร็จแล้วหนึ่งข้อ ทีนี้ข้อสองก็ถามไปว่าหากต้องการเลือกศึกษาวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ย นักเรียนจะเลือกศึกษาวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดใดเพราะอะไร อ่า อันนี้ก็มีในหน้าที่ สี่ เอ้ย สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสี่ เลยนะคะ นักเรียนก็ไปเปิดดูว่านักเรียนอยากเลือกสัตว์อะไรที่จะมาศึกษาวัฏจักรชีวิตของสัตว์ พูดง่ายๆคืออยากเลี้ยงเพื่อมาดูว่ามันจะเป็นตัวเป็นไข่เป็นตัวอ่อนเป็นตัวเต็มวัยจริงๆไหมอย่างนี้ แล้วก็ให้เหตุผลนะคะ เช่น เช่น คุณครูยกตัวอย่างนะ คุณครูเนี่ยเลือกปลวกแล้วกัน คุณครูก็เขียนว่าปลวก เราก็ให้เหตุผล เพราะเขาถามว่าเพราะอะไร เพราะ เลี้ยงง่ายหรือเปล่า อ่า ปลวกมันอยู่ในดินเนาะ เลี้ยงง่าย ใช้พื้นที่ ใช้พื้นที่เลี้ยงน้อยเนาะ นี่เสร็จหนึ่งข้อเลือกมาหนึ่งอย่างนะคะ อาจจะเป็นปลวก สุนัขก็ได้ นักเรียนเลี้ยงสุนัขอยู่แล้ว อยู่บ้านนะนักเรียนก็เลี้ยงอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ นักเรียนก็ให้เหตุผลว่าสุนัขมัน ทำไมอะไรยังไงเนาะ ต่อไปข้อสาม วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อขาดไปหนึ่งระยะเนี่ยจะส่งผลอย่างไร ตรงนี้ถ้าเกิดแบบหายไป หนึ่งระยะอย่างเงี้ย มันจะส่งผลยังไง นักเรียนคิดว่ามันจะเกิดตัวอ่อนไหมถ้าเกิดมันไม่มีไข่ เออ หรือ ตัวเต็มวัยหายไป ถ้าตัวเต็มวัยหายไป มันจะมีไข่ให้ไหมอ่ะ อ่า นักเรียนก็ให้เหตุผลนะคะ ว่าเพราะอะไร อาจจะบอกว่าเพราะอาจจะทำให้สัตว์สูญพันธุ์ หรืออาจจะบอกว่า ขาดสัตว์ที่แบบ ทำในหน้าที่ในการผสมเกสรดอกไม้ ดอกไม้ก็จะไม่มีโอกาสขยายพันธุ์อะไรแบบเนี้ย เราก็ให้เหตุผลไปตรงนี้ โอเค ต่อไปในหน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ สี่สิบเก้า เนี่ยจะเป็นเรื่องมาให้เราอ่านชีวิตของ ยุง อ่า เขาบอกว่าให้อ่านเรื่องและตอบคำถาม เขาบอกว่ายุงเป็นแมลงที่พบได้ทั่วไป และจะพบมากในบริเวณที่ มีแหล่งน้ำ ยุงวางไข่และฟักเป็นตัว เราเรียกว่าลูกน้ำ อ่า เป็นไข่แล้วก็เป็นตัวอ่อนเนี่ย ลูกน้ำ และจะเปลี่ยนแปลงจากลูกน้ำเป็นตัวโม่ง และเปลี่ยนเป็นยุงเมื่อโตเต็มวัย ยุงตัวเมียเนี่ยดูดน้ำหวานและเลือด ส่วน ยุงตัวผู้จะดูดน้ำหวานจากดอกไม้และพืชผักผลไม้ ยุงเป็นพาหะนำโรค เช่นเลือดไข้เลือดออกและโรคไข้มาลาเรีย อ่า ยุงเนี่ยไม่ได้แค่ดูดเลือดอย่างเดียวนะ สามารถที่จะดูดน้ำหวานจากพืชได้ด้วยกับผลไม้ อ่า เขาข้อหนึ่งเขาได้ถามว่าวัฏจักรชีวิตของยุงเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรคะ ยุง เราก็บอกก่อนเนาะ เราต้องแสดงความรู้ของเราว่าเรารู้ว่ายุงออกลูกเป็นไข่ เราต้องบอกก่อน เพราะว่ามีสองอย่างไง ต้องบอกก่อนว่าออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัว มีการ มีการเจริญ เติบโต กี่ระยะคะ กี่ระยะยุงกี่ระยะ อ่า ครูไม่ตอบ ครูจะ เว้นไว้ ได้แก่ อะไรบ้าง อ่า ข้อนี้ไม่ยากนะ ถ้าเราเปิดไปอีกหน้าหนึ่งเราก็ตอบได้เลยว่ามีกี่ระยะ แล้วก็ได้แก่อะไรบ้าง ยุงเพศใด เขาถามต่อ ข้อสอง ยุงเพศใดที่เป็นพาหะนำโรคมาสู่คนและสัตว์ อ่า ยุงอะไรเอ่ย ดูสิ ดูสิ ยุงตัวผู้จะดูดน้ำหวาน ยุงเป็นพาหะนำโรค ยุงที่เป็นพาหะนำโรคนั่นก็คือ ยุงตัวเมียนะคะ ยุงตัวเมีย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาก็บอกว่ายุงตัวผู้นะคะ จะดูดแค่น้ำหวานจากผลไม้และพืชผล เอ่อ ผลผัก เอ่อ ผลไม้และผัก แต่ว่าตัวเมียเนี่ยเขาดูดน้ำหวานแล้วก็เลือด นำโรคมาได้นั่นก็คือผ่านเลือดนั่นเอง แล้วก็บอกว่ายุงตัวเมีย ยุงตัวเมียเนี่ยจะดูดเลือดแล้วก็จะแพร่เชื้อไปหาคนแล้วก็สัตว์ได้นั่นเอง โอเคค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ส่วนข้อที่คุณครูว่างเว้นไว้ให้นักเรียนนะคะ ไปทำมาเนาะ เพราะว่าครูเนี่ยจะไม่ได้เฉลยทั้งหมด อ่า ครูพาทำอย่างเงี้ย เห็นไหมที่ครูว่างไว้ เราก็ไปทำมา อ่า สำหรับวันนี้เนาะก็จบในเรื่องของวิทยาศาสตร์ ปสาม ก็คือในเรื่องของแบบฝึกหัดในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ คลิปต่อไปคุณครูเนี่ยจะมาพาทำในเรื่องของ อ่า การแบบวัดผลสัมฤทธิ์ก็คือจะมาตรวจสอบว่านักเรียนเข้าใจในเนื้อหาอย่างนี้ไหม เนื้อหาเรื่องนี้ไหม คุณครูจะพาทำเหมือนเดิมนะคะ โดยคลิปต่อไปเนี่ยจะมีการติว อ่า ใช้คำว่าติวเนาะ ติวข้อสอบ อ่า ข้อสอบหลังเรียน คุณครูจะมีข้อสอบให้ แต่อันนี้คุณครูจะพาทำทุกข้อเลยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ